สรุปโดยย่อให้พอมองเห็นภาพจะได้เข้าใจ เทวดาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ภพก็คือเทวดาชั้นกามภพ เทวดาชั้นรูปภพ และก็เทวดาชั้นอรูปภพ เทวดารูปภพกับอรูปภพก็คือเทวดาชั้นพรหม ส่วนเทวดากามภพก็เป็นเทวดาชั้นเดียวกับมนุษย์นี่แหละอยู่กามภพ เทวดากามภพจะมีแบ่งย่อยออกไปอย่างเช่นเทวดาชั้นต่ำ เทวดานับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ นับเนื่องในหมู่คนธรรพ์เนี่ยเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้ที่มีกลิ่น เทวดาวลาหกก็เทวดาเกี่ยวกับฝนความร้อนความหนาวก้อนเมฆกลุ่มเทวดาวลาหกแล้วก็มีเทวดามนาปกายิกา เทวดามนาปกายิกาเป็นเทวดาผู้หญิงที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อสามี แล้วก็ไล่เป็นชั้นไปจะมีจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์เทวดาชั้นยามา เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นดุสิตเนี่ยเป็นชาติสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าก่อนที่จะมาประสูติก็อยู่ในเทวดาชั้นดุสิตก็คือเทวดาชั้นกามภพมีสติสัมปชัญญะอยู่ที่เทวดาชั้นดุสิตและพระมารดาคลอดพระพุทธเจ้าได้7วันก็สวรรคตมาอุบัติมาเกิดที่เทวดาชั้นดุสิตแล้วก็สูงขึ้นไปก็เป็นเทวดานิมมานรดี และก็สูงที่สุดของเทวดาชั้นกามภพก็คือปรนิมมิตวสวัสดี นี่คือกลุ่มเทวดาชั้นกามภพการที่จะเข้าไปเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพก็ปฏิบัติในกุศลกรรมบท10หรือการปฏิบัติในศีลการให้ทานที่ประกอบด้วยศีลประมาณยิ่งก็มาเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพได้หรือการเข้าจำอุโบสถรักษาศีล8ก็มาเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพได้หรือการมีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาถ้ากำลังไม่พอก็มาเกิดเป็นเทวดาได้ถ้าไม่หลุดพ้น